มะม่วงยางไหลที่ลำต้นกับมะม่วงถูกหนอนเจาะที่ลำต้น มีความแตกต่างกันยังไงวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง ลำต้นมะม่วงที่โดนหนอนเจาะกับลำต้นมะม่วงที่เกิดเปลือกแตกยางไหลที่มีน้ำยางไหลซึมออกมานะครับ พอดีเก็บคำถามจากสมาชิกทางบ้านนะครับที่ ถามมาว่า ลำต้นมะม่วงเนี่ยมันมีเป็นเหมือนยางไหลที่บริเวณต้นนะครับ มันเกิดจากแมลงอะไรไปเจาะนะครับต้องบอกว่าการที่เราเห็นยางไหลออกจากเปลือกมะม่วงนะครับมันเกิดจากเชื้อราเข้าทำลายนะครับ มันจะไม่ได้เกิดจากหนอนมา เจาะเข้าไปกิน บริเวณเปลือกหรือบริเวณในลำต้นมะม่วงนะครับซึ่งจะแตกต่างกัน เวลาเราเห็นยางไหลออกมานะครับที่บริเวณเปลือกของต้นมะม่วงเนี่ยตัวนี้เองจะถูกเชื้อรานะครับเข้า ทำลายนะครับทำให้ ต้นมะม่วงเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่ามียางไหลออกมาบริเวณนั้นๆ ซึ่งจะเกิดได้ก็กรณีที่ว่ามีความชื้น ที่เหมาะสมต้นมะม่วงไม่โปร่งนะครับ เชื้อราพวกนี้จะเข้าถ้าเทียบกันกับต้นมะม่วงที่ ผมได้มีการตัดแต่งและทำให้ต้นโปร่งด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นต้นมะม่วงที่ระยะชิดเนี่ย ตัวนี้เองจะไม่ค่อยเกิดนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ต้นมะม่วงที่เกิดยางไหลนะครับถ้าเทียบกันกับหนอนเนี่ยหนอนเข้าไปกินลำต้นเนี่ยจะต่างกันยังไงก็เหมือนที่ผมอธิบายนะครับมันจะมียางไหลบริเวณที่ เราเห็นเนี่ย บริเวณเปลือกบริเวณลำต้น ที่ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยก็สามารถเกิดได้ตัวนี้เองจะต้องรักษาโดยการใช้ สารรักษาเชื้อรานะครับก็คือคาเบนดาซิมแมนโคเซปอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเอามา พ่นหรือเอามาทาบริเวณตรงที่เกิด ยางไหล หรือตรงที่เกิดเปลือกแตกได้นะครับ ตัวนี้เองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมีการรักษาเพื่อให้ต้นของเราเนี่ยมันกลับมาดีเหมือนเดิม จะต่างกันกับต้นที่ถูกหนอนเจาะนะครับ การสังเกตต้นที่ถูกหนอนเจาะก็คือ หนอนเนี่ยมันจะ เข้าบริเวณจุดที่รับตาก็คือบริเวณโคนนะครับแล้วมันจะค่อยๆกินเปลือกขึ้นไปเรื่อยๆบริเวณเปลือกเนี่ย จะถูกห่อหุ้มหนอนไว้เพราะว่ามันไปเจาะ ที่บริเวณโคนต้นขึ้นมาเวลาเราจะหาหนอนนะครับคือ หนอนพวกนี้มันจะเป็นหนอนด้วง มันจะกินแล้วมันจะขับถ่ายเป็นมูลเปลือกไม้นะครับดันออกมาจากบริเวณรู เวลาเราเจอขุย เป็นขี้หนอนบริเวณโคนต้นมะม่วงเนี่ยให้รู้ได้เลยว่า หนอนพวกนี้ มันเข้าไปกัดกินเปลือกต้นมะม่วงของท่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าเรา เอามีดไปถากนะครับแล้วก็ไปหาตัวได้ทันเนี่ย จะสามารถที่กำจัดหนอนพวกนี้ก่อนที่มันจะเข้าลำต้นเพราะว่า ถ้ามันเข้าลำต้นไม่ได้นะครับท่านจะหาตัวไม่เจอเนี่ยมันก็จะกัดกิน ต้นมะม่วงของท่านไปเรื่อยนะครับมันก็จะเข้าไปบริเวณต้นทำให้ต้นเนี่ยเกิดความเสียหาย แล้วต้นเนี่ยอาการที่เรียกว่าเราไม่สามารถจะกู้ได้ทันก็คือต้นจะเกิดอาการที่เรียกว่าใบ เริ่มเหลืองเริ่มห่อจะคล้ายๆอาการที่เรียกว่าต้นขาดน้ำเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นะครับใบมันจะไม่ได้ร่วงเลยทีเดียวแต่ว่ามันจะค่อยๆห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะตายในที่สุดนี่คือ เคสที่เรียกว่าหนอนเข้าลำต้นไปแล้วเรียบร้อยเราไม่สามารถที่จะ หาอะไรมาแก้ไขได้กรณีหนอนที่ทำรูแล้ว กัดกินขึ้นแนวดิ่งนะครับตัวนี้เองเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเอาสารเข้าไปฉีดได้ในกรณีที่ว่า ต้นยังสดชื่นอยู่ยังไม่เห็นผลกระทบว่าใบมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยเรา สามารถที่จะ ไปหาตัวหนอนที่บริเวณเปลือกของมะม่วงได้ถ้าหาเจอก็ทำการกำจัดได้แต่ถ้าหาไม่เจอแล้วรูเนี่ยทะแยงลงนะครับให้ใช้สาร อะบาเมกตินนะครับผสมน้ำ แล้วก็ใช้เซลิงนะครับ ดูดแล้วก็เอาไปอัดเข้าไปที่รูของหนอนพวกนี้นะครับเพื่อกำจัด ตัวมันที่อยู่ในรูนะครับไม่ให้มัน ขยับที่หรือขึ้นไปกิน บริเวณอื่นของต้นมะม่วงเราอีกทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยมันตาย เราก็จะสามารถกำจัด หนอนได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะป้องกันนะครับ ก็ให้ทำแปลงให้โปร่งโคนเนี่ยทำให้โปร่งไว้นะครับอย่าให้หญ้าหรืออะไรไปสุมจนมันเป็นที่ฟักตัวของ หนอนพวกนี้แล้วมันก็จะเข้าไปกัดกินในต้นมะม่วงของเรา การดูแลง่ายๆแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเจอแล้วก็ ป้องกันและกำจัดตามที่ผมบอกได้เลยซึ่งความแตกต่างที่ผมเทียบวิดีโอให้เห็นเนี่ยจะต่างกันนะครับระหว่างยางไหลกับหนอนเข้าต้นมะม่วงนะครับก็รักษาแล้วก็ดูแลต้นมะม่วงตาม วิธีที่ผมบอกได้เลยเพราะว่าประสบการณ์เราเจอมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นต้น ตายนะครับยางไหลกับต้นมะม่วงเนี่ยก็เอามาฝากกันสำหรับสมาชิกที่มาตั้งคำถามไว้นะครับวันนี้ทำวิดีโอให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ